กฤษนะทัวร์ยกล้อพาไปชมคาเฟ่สุดแปลกเพราะฟังแค่ชื่อก็หนาวเลยล่ะครับที่นี่มรณานุสติคาเฟ่เป็นนิทรรศการในรูปแบบคาเฟ่เท่ไม่ซ้ำแบบใครซึ่งเกิดจากผลงานวิจัยของดร.ใหม่หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรณัฐ โรจนประภาที่ได้รับการยอมรับและนำเสนอข่าวไปแล้วกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกในแง่ของการส่งเสริมทำให้คนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีชีวิตอยู่และได้เข้าใจถึงสัจธรรมแก่นแท้แห่งชีวิตและสรรพสิ่งคือการเกิดแก่เจ็บและตายครับ
ครับก็สวัสดีครับดรวีรณัฐโรจนประภานะครับก็เป็นนักวิจัยเนาะแล้วก็เป็นผู้ทำงานวิจัยชิ้นที่เรียกว่ามรณานุสติคาเฟ่ครับผมดังที่เรียนเมื่อสักครู่นะฮะเราจะใช้ชื่อว่ามรณานุสติคาเฟ่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นที่จัดแสดงผลงานวิจัยคือไปหาว่ามันมี mindset หรือชุดความเชื่อชุดใหม่ไหมที่มาใช้ควบคู่กับความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์แต่ความยากของงานคือจะ implement เข้าไปในสังคม Thailand สี่จุดศูนย์ โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายคือเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยอย่างไร เพราะจริงๆมรณานุสติทางวัดก็สอนอยู่เนาะแต่ว่าเออถ้ากลุ่มตัวเนี้ยเราก็เลยเลยไปวิจัยว่าสังคม สี่จุดศูนย์ ที่เป็นสังคมเชิงสัญลักษณ์อ่าซึ่งคนใช้การใส่สีเสื้อแทนแสดงออกทางความเชื่อทางการเมืองอ่าถ้าเด็กวัยรุ่นกลุ่มเป้าหมายก็คือใช้คาเฟ่ในการแสดงวิถีชีวิตความมีตัวตนของเขานะฮะไปทำงานในคาเฟ่ไปหาแรงบันดาลใจไปใช้ชีวิตในคาเฟ่แล้วก็เลยเอาตัวตัวคอนเทนต์คือมรณานุสติเนี่ยมารวมกับตัวคาเฟ่มาให้เขาได้ทดลองก็เลยออกมาเป็นสถานที่แห่งนี้ครับ
นิทรรศการมรณานุสติคาเฟ่แห่งนี้นอกจากจะช่วยให้เราระลึกนึกถึงความตายด้วยกุศโลบายที่แยบยลในการให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านด่านสี่ห้องซึ่งประกอบไปด้วย ห้องเกิดที่ชวนให้ระลึกถึงคุณแม่ผู้ให้กำเนิดและเห็นคุณค่าของการเกิดว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นไม่ได้เกิดมาได้โดยง่ายนะครับ ห้องแก่จำลองการเห็นและได้ยินของผู้สูงอายุซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องพบเจอกับสภาวะเสื่อมถอยของร่างกายทำให้เข้าใจชีวิตและทำให้มีเมตตาต่อผู้สูงวัยมากขึ้นครับ ห้องเจ็บสัมผัสกับประสบการณ์จำลองของห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผู้เข้าชมหลายท่านถึงกับต้องเสียน้ำตากันทีเดียวนะครับ และท้ายที่สุดคือห้องตายห้องสุดท้ายของนิทรรศการมรณานุสติที่จำลองการนอนในโลงศพมีพระสวดให้เราได้ระลึกนึกถึงความตายซึ่งจะทำให้ได้สติในการใช้ชีวิตกันมากขึ้นและได้ตระหนักว่าชีวิตนี้แสนสั้นนักเราควรเร่งทำความดีและอย่าประมาทครับ
มั่นใจว่าทุกคนมาเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะฮะก็เราก็อยู่ตรงติด บี ที เอส อารีเลยนะฮะถ้านั่ง บี ที เอส มาก็ลงมาก็ออกทางออกหนึ่งเดินมาประมาณสักเจ็ดสิบเมตรทางเข้าก็จะเป็นอุโมงค์แปลกๆสีดำอยู่แต่สำหรับผู้สูงอายุเด็กต่ำกว่าสิบสองคนพิการเข้าฟรีจะมีรอบนำชมก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงบ่ายสอง สี่โมงเย็นแล้วก็ห้าโมงเย็นนะฮะก็จะมีภัณฑารักษ์เนี่ยคอยนำชม
มรณานุสติคาเฟ่หรือชื่อเต็มว่าคิดใหม่ Death Awareness and Lifestyle Community Mall เปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางต่างๆตามนี้ครับ